ถึงเวลาเราจะไปเก็บรอบกันแล้วทุกคน นี่ สี่หลังนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ เก็บก่อนนะคะ มีหรือเปล่า โอ้ย ว้าว เยอะมากเลยทุกคนเอ๋ย เก็บก่อนเนาะ นู่น นี่หนึ่งหลังนะคะ โอ้ หนึ่งหลังได้เยอะขนาดนี้เลยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวดูหลังที่สองกันเนาะ นี่หลังที่สองกุ้งทั้งนั้นเลยทุกคนดูสิ เห็นไหม ว้าว เดี๋ยวมาเทก่อนนะคะ หลังที่สองนะทุกคน ว้าว กุ้งทั้งนั้นเลยนะ หลังที่สอง เดี๋ยวเราดูหลังที่สามที่สี่มาเนาะ อันนี้คือหลังที่สามนะคะ เฮ้ย หลังที่สาม ฝนมาอยู่บ่ โอ้ ไอ้ปาด ลากผ้าเข้าให้ยายหน่อยเร็ว ฝนมาเร็ว ฝนตก เออ อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวยายเอากุ้งออกก่อน โอ้ย ปากนี้กุ้งทั้งนั้นเลยทุกคน ปากที่ตะบะตะบะตะบะโอ้ เหลืออีกอันหนึ่งนะ กุ้งทั้งนั้นเลยเนี่ย ดูสิ เอากุ้งออกก่อน โอ้ย เหลืออีกปากหนึ่งทุกคน ฝนตก เออ นี่ เหลืออีกอันหนึ่งไม่ได้ไปเอาเนาะ นี่ดูสิ โอ้ย กุ้งทั้งนั้นเลยทุกคนเอ้ย ดูดูดู เห็นไหม เนาะ เยอะอยู่ทุกคนดูสิ เต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลย <laughs> เนาะ ปลาก็ แต่วันนี้ไม่ได้ปลาเยอะ แต่ได้กุ้งเยอะ เพราะฝนมันตก กุ้งมันเข้า เนาะ นี่วันนี้ยายวันดักกุ้งนะคะ ดักกุ้ง ดักกุ้ง เออ เฮ็ดขายก็ได้ขายอยู่เด้ตัว กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ดูดิ เออ เห็นไหม ฝนตก ถ้าฝนตกแล้วมันจะเข้าดีนะคะ กรุ้ง กรุ้ง กรุ้ง